สัยว่ามีเคล็ดลับยังไงในการดูโครงสร้างประโยคนะครับ หลายคนดูไม่ออกว่า เอ๊ะ ตัวนี้เป็นคำนาม ตัวนี้เป็นกริยาหรือว่า verb นะฮะ หรือว่าเป็น adjective adverb นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับ ถ้าเผื่อว่าไม่รู้เนี่ย เราไม่สามารถทำข้อสอบได้เลยก็คือ สอง ส่วนนะฮะหนึ่งก็คือไอตัว suffix หรือว่าส่วนที่อยู่ท้ายคำใช่ไหมครับ มันช่วยบอกเรานะฮะว่าคำนั้นน่ะน่าจะเป็นคำนามหรือ verb หรือ adverb adjective แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตำแหน่งของมันในประโยคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ Many girl นะอันนี้เป็นการบอกว่าสับสนกันในเรื่องของการใช้ pronoun กับ adjective นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า many นะฮะคำว่า many เนี่ยบางทีมันอาจจะให้ความหมายเป็น pronoun ก็ได้ แต่บางทีก็อาจจะเป็น adjective นะฮะ ตัวอย่างก็คือ many girls went to the dance นะครับ many girls ตัวคำว่า many วางไว้หน้าคำว่า girl เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เป็น adjective ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ many went to the dance many went to the dance แปลว่าหลายคนนะครับ ไปยังงานปาร์ตี้ที่มีการเต้นรำเห็นไหมครับ ถ้า many นะฮะไม่ได้ตามไม่วางไว้หน้าคำนามเนี่ยแสดงว่ามันก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็น adjective เสมอไปใช่ไหมครับ มันก็ทำหน้าที่เป็น pronoun ของประโยคนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ เป็นความสับสนเรื่องระหว่างการใช้ adverb กับ preposition นะครับ อันนี้ก็ต้องดูที่ตำแหน่งแล้วก็คำที่ใช้รอบข้างด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น I look down นะฮะ ถ้าเผื่อว่ามีแค่ประโยคตรงนี้นะฮะคำว่า down เนี่ยนะครับ มันเป็น adverb ขยายคำว่า looked นะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่ามันเป็นประโยคที่เขียนว่า I looked down the river นะฮะ I looked down the river ถ้าเผื่อว่ามันมีคำว่า river ตามหลังเนี่ย ไอตัวคำว่า down เนี่ย มันไม่ใช่ adverb นะฮะ มันเป็น preposition นะครับ ซึ่งเป็นการบอกตำแหน่งว่าเขาเนี่ยกำลังมองไปยังแม่น้ำนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเป็นความสับสนระหว่างการใช้ adverb กับ noun นะฮะ ตัวนี้นะครับใช้คำว่า tomorrow นะฮะ The test is tomorrow นะครับ ตัวคำว่า tomorrow ในประโยคแรกเนี่ยนะครับ มันเป็น adverb นะครับ มันขยายคำว่า is ใช่ไหมฮะ ก็คือ test เนี่ยมันจะเริ่มวันพรุ่งนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ tomorrow will be beautiful นะฮะ ไอ้ tomorrow ตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็น adverb ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ที่หัวประโยค มันก็ต้องทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ซึ่งมันก็คือคำนามนั่นเองนะครับ tomorrow will be beautiful tomorrow เป็นประธานของประโยคนะครับ นี่ก็คือหนึ่งในเคล็ดลับของการดูตำแหน่งของคำเพื่อที่จะบอกให้เราทราบว่ามันเป็นคำชนิดไหนนะครับ โอเคครับผมมาติดตามตอนต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับผม